แล้วก็ตะไคร้นะครับ
Nè không hình.
อ่า
Không hấp hấp cá cho bếp quậy đi.
สับ เข้าด้วยกันนะครับ
Này đỡ hấp không Ai đỡ hấp mà.
ผมเดา ว่าเฮิร์บเนี่ยคือการอบ
Phương đi cày à?
นะครับ
Phương tí bay ở mắt bây giờ. Phương.
เฟืองเอ้ย
Này, sao mà ớt hả mẹ?
อาแม่
Ăn nè.
Mẹ ăn.
แม่อ้ำ
Mẹ ăn, mẹ ăn. Này muốn này không?
Ơi sao phải mặt.
ก็ สับตะไคร้สับ พริก
À sao sao cổ mà?
ไม่รู้ผักนี้จะต้องสับหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรแบบทางลาวเนี่ยเขาจะต้องสับทั้งหมดนะครับ
À, bọc
เข้าด้วยกันยัด ใส่ไปในท้องนะครับ
Em tiền sao con đây?
แล้วก็ตั้งไฟ
Ông lon này này là
อบนะครับ ใส่ให้มันใส่น้ำไปนิดนึงให้มันอบอบอ
hả? Ông lon nổi sao rồi là?
Phương ơi lui ra xem nào con đây.
บอบไป นะครับ หรือว่าเขาจะต้มก็ยังไม่รู้ครับ ดูเขาทำไงต่อนะครับ นี่มืออาชีพมาแล้วครับ โอเค เอาผักยังไงต่อ อ๋อสับจริงๆครับเอา
มันหนุ่มสั่งไม่ยิ่งหน้าไปกินสั่งกินได้
ตะไคร้ ผักแบบนี้แล้วก็พริกครับ
ไปกินหน้าบ้านสิ
สับเข้า ด้วยกัน
Nó mắt không pin này rồi.
ฮะ
Tay nó mới pin này.
โอ้มีเบียร์
mình kia điện vềไปตัวมันได้ไหนอยู่เวียนใจได้ไม่กินข้าวเลย
ฮานอย
Nó đi
แองเอ้ยแองเอ้ย
โอ้ยได้อยู่
ระวัง
Đi à?
อ่ะอ่ะโอเค
ไม่เอามีมีเมียบางหน่อยหิว
สับตะไคร้ไม่ใช่สับสไครต์นะ
Ô, nó tỉnh có băng à, lại mà.
มันเจ๋งมากมันปั่นเต็ม
โอ้มี มีมีไก่ มี ไก่
Nó phần mi luôn mà hàng.
กาลวกกาลวก
กาลวกก็คือไก่ต้มนะครับ
กาลวก
คำคำไทยก็คือไก่ต้มนะ
ไก่ต้มอ่ะเออไก่ต้ม
ไก่ต้ม